สวัสดีเพื่อนๆชาวเมนโกครับ โอ้ไฟสวยมาก นี้เราก็จะ มาพูดถึง ตัว challenge ของตัวผมเนาะ ผมจะทำการลดน้ำหนักตัวเอง ภายใน ตุลานี้ ซึ่งที่คิดไว้ก็คือผมจะ ไม่ได้ออกมาออกกล้องเป็นระยะทาง 3-4 เดือนก็คือจะทำการเป็นตากล้อง เราก็จะให้เพื่อนๆ ผมแล้วก็ คนในสมาชิกในทีมออกกล้องซะส่วนใหญ่ ผมก็จะ ไม่ออกเลยดีกว่า ก็จะเป็นตากล้องให้ จนกว่า challenge ผมจะผ่าน ผมมีเป้าหมายว่าจะลดน้ำหนัก ไม่ต่ำกว่า 80 จนถึงตุลานี้แรกเลยเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาผมน้ำหนักอยู่ที่ 103 โล ตอนนี้ก็ลดมาได้หนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าต้องการลดอีก ผม อยากเปลี่ยนตัวเองอะ เรียกนะแบบอยากใส่เสื้อผ้า ได้สวยขึ้น อยากใส่แบบ ชุดได้หลากหลายขึ้นเนาะ แล้วก็แบบบุคลิกดูดีขึ้น พัฒนาตัวเองแหละ พูดง่ายๆ
วันนี้เป็นวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับ จะเป็นการทำ challenge ของตัวผมเอง ปัจจุบันผมน้ำหนักอยู่ที่ 103 โลของณปัจจุบัน ผมจะทำ challenge ของตัวเองให้ ได้ต่ำกว่า 80 นะครับ 80 กิโล โดยผมจะมีการบันทึกร่างกายของตัวเองไว้ และผมจะ ใส่ชุดของสมัยก่อน ตอนสมัยมหาลัยปี 3 ปี 4 จะเป็น เสื้อเชิ้ตที่แต่ก่อน ผมชอบเอาไปเที่ยว นี่ถ้าให้ดูก็จะเป็น ไซส์ L ดูครับ ใส่ไม่ได้ Rising นะครับ L แล้วก็ มันจะพอดีตัวไป แล้วก็แน่นเกิน ถ้าคุณดูจากรูปเห็นไหม เสื้อสมัยผมเรียนมัธยมนะครับ โอ้ย นี่เห็น แน่นมาก แน่นเกิน ดูครับเลยเสื้อรุ่น ของวิศวกรรมเครื่องกลผมเอง ให้ดูครับ สมัยปี 3 ปี 4 อัน หายใจไม่ออก
ก็จะเป็น challenge ที่เอาเริ่มกัน ผมจะไม่ตั้งเป้าหรอกว่าตัวเองจะลดได้ 20 โล 30 โล แต่ว่าผมมีระยะทาง 3-4 เดือนนี้ ก็ต้องมารอดูว่าผม จะ ลดได้ขนาดไหน ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็จะทำเท่าที่ทำได้ เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ เจอเพื่อนๆผมไปก่อนนะ ทั้งพี่ต้าพี่แจ๊บอาจจะมีพี่ต้อมพี่ริวพี่แบ๊ก มาร่วมด้วย เอาเป็นว่าก็ไว้ติดตามผมได้ใหม่ ใน อีก4 เดือน บ๊ายบาย